คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมี ULTRA BED ครับ เตียงนอนพับได้ สี่ ขา สี่ ระดับ เลือกปรับได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โอ้โห คุณผู้ชมสามารถนำไปนอนดูทีวี เล่นโทรศัพท์มือถือ หรือแม้แต่อ่านหนังสือได้สบาย ๆ เพราะว่าเรานี่แถมไปเลยครับ เบาะรองนอนสีทูโทนฮะ มาพร้อมกับหมอนรองคอที่สามารถปรับเลื่อนได้แบบนี้ และยังมีกระเป๋าข้างฮะ ใส่ทั้งหนังสือโทรศัพท์นะครับ มาดูโครงสร้างกันหน่อยครับ มีขาเตียงถึง สี่ ขา นี่เดี๋ยวผมจะนั่งให้ดู ไม่กระดกเลยนะครับ ออกแบบมาดีจริง ๆ ครับ สามารถพับเก็บง่าย ไม่เปลืองพื้นที่ช็อปตอนนี้ ULTRA BED เตียงนอนพับได้ สี่ ขา สี่ ระดับครับ พร้อมกับหมอนรองคอกระเป๋าข้าง และยังมีเบาะรองนอนสีทูโทนหนานุ่ม ยังไม่พอครับ เราแถมฟรีโต๊ะสนามพับได้อีก หนึ่ง ชุด รวมมูลค่าทั้งสิ้นแล้ว สามพันแปดร้อยแปดสิบ บาท แต่วันนี้เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น รีบโทรมาด่วนครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์หกหก